สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีทำคอนเฟกคาราเมลค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะไปเลย
วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีคอนเฟกน้ำผึ้งเกสรดอกไม้ป่า เนยเค็ม นมข้นหวาน น้ำตาลเคลือบคาราเมล กลิ่นวานิลา ก็ธัญพืชสี่อย่าง ขาดไม่ได้คือหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ และเราก็จะมีเครื่องชั่งดิจิตอลด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาล เจ็ดสิบ กรัม เนย ห้าสิบ กรัม นมจืด สามสิบ กรัม น้ำผึ้ง สามสิบ กรัม แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาหนึ่งฝาค่ะ แล้วคนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่นมข้นหวาน ยี่สิบ กรัมค่ะ แล้วก็คนอีกรอบค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาส่วนผสมของคาราเมลมาคลุกกับคอนเฟกหนึ่งร้อยกรัมค่ะ แล้วเราก็จะใส่ธัญพืช สี่สิบ กรัมค่ะ จากนั้นคลุกให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะเอาคอนเฟกของเรานะคะ เข้าไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เราจะอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาในเวลา สิบห้า นาทีค่ะ คอนเฟกของเรานะคะก็ได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำคอนเฟกมาพักให้เย็นค่ะ เราพักไว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่แพ็กเกจของเรากันนะคะ แพ็กเกจเสร็จแล้วให้นำมาชั่งค่ะ จะได้หนึ่งร้อยกรัมพอดีค่ะ